สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตร แยกหน่อย สูตรแยกหน่อย สิบเจ็ด เดือนหนึ่งปีหกเก้านะครับผม นะสำหรับเมื่อวานนี้ก็ แก้มือได้สำเร็จนะเมื่อวานนี้นะเข้าสามฮานอยเลยนะ ก็จะเข้าเป็นกาซาดนะหกสองเก้าสองหนึ่ง ผมให้สองกับหนึ่งแล้วออกมาสองหนึ่งนะก็ถือว่าเข้านะ เข้าสองหนึ่งนะ แล้วก็เข้าสองเก้าด้วยตรงๆเลยแต่ว่าเป็นตัวกัน สองเก้าตรงๆเลยเนาะ หวยฮานอยพิเศษนะครับเก้าสองศูนย์สองแปดผมให้สองกับหนึ่งฟันสองจอเข้าสองศูนย์ ตรงๆเลยนะ สองแปดไม่มีโอ้โหเสียดาย <coughs> เสียดายสองแปดสองนี่มาบนล่างเลย หวยฮานอยปกติหนึ่งสองแปดแล้วก็แปดเก้า ผมให้สองนะฟันสองจอเข้าสองแปดตรงๆนะเข้าตรงๆสามฮานอยเลย ตรงๆเป็นตัวเน้นตัวฟันเลยนะสองแปดนะ นะยินดีด้วยนะครับสำหรับ หวยฮานอยเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ หวยลาวก็เข้าเหมือนกันนะทุกคนนะฮานอยก็เข้าไม่เข้าแต่ดาวโจนส์ ดาวโจนส์นี่พลาดเนาะออกออกสามสามหนึ่งหนึ่ง นะหุ้นดาวโจนส์นะออกแปลกมากเลย มาตามกันต่อนะครับนะมาเริ่มจากฮานอยแรกกันเลยเป็นหวยฮานอยกาซาด หวยฮานอยกาซาดนะครับเด่นวันนี้ ศูนย์ละกันนะศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด หนึ่งห้าหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเจ็ด ตัวกันนะครับศูนย์สี่ หนึ่งสี่ ศูนย์สามกับศูนย์สอง เน้นที่ศูนย์ เน้นที่ศูนย์ฟันศูนย์นะครับตัวเน้นก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด แล้วก็หนึ่ง หกนะครับนะ สำหรับนอยแรกนะครับกาซานะก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษ หวยฮานอยนะครับผมนะพิเศษนะก็นี่เลย ห้ากับแปดนะ ห้ากับแปดนะครับห้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด สามแล้วก็แปด หนึ่ง ตัวกันนะครับห้า เจ็ด แปด เจ็ด ห้า สองกับห้า เก้านะครับผม งวดนี้ผมผมให้ห้ากับแปดนะ ถ้าออกมาห้าแปดนี่ผมถือว่าเข้านะทุกคนนะ ยังไงก็อย่าลืมเอาเอาห้ากับแปดนี่มาจับคู่กันด้วยนะ ตัวฟันนะครับเป็นเลขห้านะตัวเน้นก็จะมี ห้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า หนึ่งแล้วก็แปด ศูนย์ อ่ะสำหรับพิเศษนะครับนะนอยที่สองนะก็ จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ ห้ากับแปดแน่นอนก็จะมี ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม แปดนะครับแปด ศูนย์ แปด หนึ่งแล้วก็แปด สามกันห้า สี่ แปด สี่ ห้า เจ็ดกับห้า เก้านะครับผม ตัวฟันนะครับเป็นเลขห้าตัวเน้นก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สามแล้วก็แปด ศูนย์นะครับนะ สำหรับแนวทางฮานอยปกติก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอย วี ไอ พี สำหรับ วี ไอ พี ก็เหมือนกันเลยห้ากับแปด ห้ากับแปดนะครับห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ อันนี้เลขสองนะทุกคน แปดศูนย์ แปดสอง แล้วก็แปดสี่ ตัวกันนะครับห้าหนึ่ง แปดหนึ่ง ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้านะครับผม ตัวฟันนะครับเป็นเลขห้า ตัวเน้นก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ แล้วก็แปดศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ แปดศูนย์ นะครับนะ หวยฮานอยนะครับนะสี่นอยวันนี้ก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นเลขวินนะ เลขวินก็ไม่เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะ มีห้านะทุกคนนะ วันนี้มีห้ามีแปด มีศูนย์นะ แล้วก็มี หนึ่งแล้วกันนะ ห้าแปดศูนย์หนึ่งนะครับนะก็ลองเอามาจับวินดูนะ หรือว่าพี่ๆมีตัวเด่นอยู่แล้วก็เอามาจับ ถ้ามีตัวเด่นอยู่แล้วก็เอามาจับ กับห้าแปดศูนย์หนึ่งผมของผมได้เลยนะ อันนี้ไม่ใช่ แปดศูนย์ แปดหนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่ง อ่ะก็ จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ